ค่ะพี่น้อง หมูใหญ่แห้งค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งคุณอะ ไล่ไปเลยค่ะ ไล่ไปเลยค่ะ โน่นเลยค่ะ โน่น
โอ
หมูน่าจะเป็น้
ย
ยี่สิบดอกอะค่ะ
โอ
พี่น้องเอ้ย้
ย
งามแห้งค่ะ อุ้ย
เราเก็บไปค่อยจะถ่าย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันลำบากอยู่ไหน ขายโลละสองร้อยตัวก็ต้องซื้อกินได เบิ่งเลยค่ะ อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ยหมดเบิ่งเนี่ย หมดกะกาดเพราะหมดมันบ่ลำบากอยู่ไหนค่ะ นี่ค่ะ บ่แม่นบ่ลำบากไหนพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวขอยไปได้ห้าเดี๋ยวห้าก่อน นี่ค่ะดอกไง
โชว์แน่โชว์แน่
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง
อ่า
หมดกะกาดเพราะหมดค่ะ
อ่า
เขาป่า หาเห็ดแตะเช้าไม่จังสิบ่ฮ้อน ว่าอีมาย่ามแรงก็สิบ่ทันเขาค่ะ ก็เลยอัน ก็เลยมาตอนเช้าเอาค่ะ โอ้ยพี่น้องคนบ่ได้ห้า
นั่น เหมือนเหมือนค่อย
โอ้ยนั่น มันอยู่ลึกไงตัวนี้ไม่เป็นไรอะเนาะ
แมน
พี่น้องเบิ่งตัวนี้ติล่ะ อยู่ขนาดนี้ข่อยสิเอาได้จังไดเนี่ย คุณนะคะ ลำบากอีหลีเด้อค่ะ มันก็บ่แม่นง่ายๆเด้ มันสิไปขอไผกินทั้งเป็น
ขวามือขวามือ
นี่พี่น้อง พี่น้องคะ มาอีกงงอนหนึ่ง พี่น้อง เบิ่งติล่ะนี่ จุ่มนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าดอกค่ะ จุ่มนี่เก้าดอกนี่ พี่น้อง จุ่มนี่เด้อค่ะ เบิ้ง โอ้ยเบิ้งพี่น้องนี่จีมันจงไว้เนาะค่ะจงไว้ให้เก็บมือหลัง โอ้ไม่เก่าสิบดอกเด้อพุ่นน่ะอยู่ข้างบนอีกนี่ซ้ำนี่ก็เอาค่ะนี่ ซ้ำนี่ก็เอาน้องเนี่ย ไม่ได้หามันกระซามันเถอะค่ะ เดี๋ยว
สองดอกสองดอกสองดอก
เดี๋ยวใส่ถุงก่อน เต็มถุงแล้วค่ะ <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย จะเบิ่งหน้าข่อยเงืดย่างตายก็ออกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ย แม่น
ม่วนบ่ม่วนบ่
ม่วน ม่วนค่ะม่วนมากเลยมีความสุขฟินค่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเจอกันโมใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ